ขอต้อนรับคุณมดค่ะคุณมดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูแหม่มสวัสดีค่ะแฟนรายการ
หมายถึงว่าเป็นผู้จำหน่ายหลัก
อย่างนั้นเล่าสั้นๆให้พี่หนูแหม่มฟังดีกว่านะคะบริษัทไทยทมบุรีคอร์ปอเรชั่นเนี่ยเป็นตัวแทนในการดูแลและจัดจำหน่ายแบรนด์
ค่ะ
CU Far by จุฬาฟาเทคนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยและนวัตกรรมของคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อือฮึ อือฮึ แล้ววันนี้คุณมดเลือกอะไรมาคะ
ด้วย วันนี้ก็เลยมีเวลาน้อยกับพี่หนูแหม่มพามา2นวัตกรรมที่สำคัญนะคะ
อือฮึ
2นวัตกรรมนี้ก็จะเป็น2นวัตหนึ่งตัวก็จะชื่อว่านวัตกรรม TellaShield ตัวนี้นะคะ
อันนี้
เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุด
ไม่เคยได้ยิน TellaShield
พี่หนูแหม่มคำว่า
หรือเราไม่รู้ไปเราอยู่ไหนมา
ไม่ใช่คำว่านวัตกรรมแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่
อืมอืมอืม
ถ้าพี่หนูแหม่มได้ยินมานานมากมันจะไม่ใช่นวัตกรรม
โอเควันนี้คือเทเลชิล
ตัวนี้คือ TellaShield คือนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุด
อือฮึ
ซึ่งตัวนี้เหมาะเป็นอย่างยิ่งกับผิวของคนไทยแล้วก็สภาพของภูมิอากาศปัจจุบัน
อือฮึ
หลายๆคนก็จะเผชิญฝุ่นควันมลภาวะ
อือฮึ
สารพิษทั้งหมดเลยในอากาศใช่ไหมคะมันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยสกปรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดพี่หนูแหม่มเนี่ยอาจจะต้องแต่งหน้าหรือว่าเมคอัพเยอะนิดนึง
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่เป็นฝุ่นควันมลพิษเข้าสู่หน้า
อือฮึ
เวลาจะทำความสะอาดผิวที่จะนอนเนี่ยค่ะปัญหาก็คือว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะทำความสะอาดกี่ครั้งมันถึงจะหมดจด
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดว่าหน้าเนี่ยค่ะเราอยากให้สะอาดมากใช่ไหมคะพี่หนูแหม่มเราก็จะยิ่งล้าง
ยิ่งแห้ง
ยิ่งล้างก็จะยิ่งแห้งพอแห้งปุ๊บอาการที่ต่อมาจากแห้งคืออาการคัน
ค่ะ
แล้วพอล้างเยอะๆเนี่ยผิวก็จะเหี่ยวด้วย
คันขุยเหี่ยวใช่มาเลยค่ะมาครบเลยค่ะคุณมด
ใช่
คันเหี่ยวพอไปโดนแดดเอ้าเดินฝ้ากระตามมาทีนี้เป็นปัญหาพ่วง
ใช่ ปัญหาแรกก็คืออย่างนี้แหละค่ะทีเนี้ยปัญหาเดิมที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอล้างแล้วมันแห้งจริงๆ
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันก็ตึงจริงๆอาการตึงแห้งก็จะเหี่ยวและคันธรรมดามาก
ลองกันไหมคะ
ได้เลย
ลองกันไหมคะ
ได้เลย
นวมอยากลองนวัตกรรมนี้อันนี้คืออะไรคะคุณมดคะ
อันนี้คือลิปแมทที่กันน้ำแล้วก็ลบออกอย่างยากมโหฬารมหาศาลทาผิวพี่หนูแหม่มเลยนะ
ได้เลยค่ะนี่ค่ะนี่
โอเคโอเค
โอเค อันนี้เขา test เหมือนเภสัชอ่ะคุณผู้ชมเขาไม่ test เราตรงนี้อ่ะพอเวลาเราต้อง
ค่ะ
test อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณมดคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะได้เห็นชัดๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันจะอิ่มพี่หนูแหม่มตรงนี้จะอิ่มนิดนึงก็ทาชัดๆ
โอ้ อ๋อมันจะได้ชัดคุณผู้ชมอันนี้ให้สมมุติว่าเป็นฝุ่นละอองความสกปรกที่เราเจอกันในแต่ละวัน
ใช่ใช่ dirt ต่างๆนะคะเพราะว่าถ้า
ค่ะ
dirt ต่างๆเวลามันจะเป็นฝุ่นเนี่ยมันก็จะพ่วงไปกับคนที่ใช้ makeup ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
สิวเขอะขะเลยนะคุณผู้ชมค่ะถ้าทิ้งค้างไว้ค่ะนวลเป็นคนที่ล้างหน้านี่คือแบบต้องล้างแรงด้วย
อายไลเนอร์ ใช่ หลายรอบไหมคะ
หลายรอบค่ะ
แล้วมันแห้งไหมคะ
แห้งค่ะอย่าพูดถึงเรื่องแห้งค่ะมันกร้านค่ะนี่
ตึง <laughs> ค่ะ
โห
อันนี้ขออนุญาต
แค่นี้ก็ออกหมดแล้วเหรอ
อันนี้ จริงๆจริงๆเนี่ยต้องตอบเลยว่ามันเป็นนวัตกรรมตัวที่
โห
ด้วยโมเลกุลเล็กอัจฉริยะเล็กกว่า 3 ไมครอนนะคะ
คุณผู้ชมแค่ยังไม่ได้ถูอะมันก็เปื่อยมันก็ยุ่ยออกมาแล้วอะ
พี่หนูแหม่มคะโดยปกติสครับหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดประมาณ 500 ไมครอน แต่ตัวนี้ไม่เกิน 3 ไมครอน
อือฮึ
ฉะนั้นมันไม่มีทางทำร้ายผิวพี่หนูแหม่มเลย ขออนุญาตอันนี้เป็นทิชชู่ธรรมดาไม่มีแอลกอฮอล์แต่อย่างใดนะคะไม่มีรีมูเวอร์แต่อย่างใด
ไม่มีแอลกอฮอล์ได้ค่ะ เช็ดปุ๊บออกปุ๊บเลย
เช็ดปุ๊บก็จะออกธรรมดานี่เลยค่ะ
โอ้คุณมดค่ะแค่คุณมดเมื
ไม่อยากจะกดนะเนี่ย่ค่ะ
อกี้แค่คุณมดแบบแค่แปะแปะไปก็รู้แล้วค่ะว่ามันน่าจะออกง่ายแล้วถัดไปล่ะคะมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุด ส่วนตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่เราได้ชนะเลิศรางวัลเหรียญทอง ที่ประเทศอังกฤษมาตอนปลายปี 2021 แล้วค่ะ
อือฮึอือฮึ
ตัวนี้ก็สำคัญอีกตัวหนึ่งพี่หนุ่มแหม่ม
ค่ะ
ตัวนี้สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่า เมื่อกี้ที่บอกฝุ่นควันมลภาวะ เราก็จะต้องทากันแดด
อืม
กันแดดเนี่ยเรา recommend ว่าจะเป็นสกินแคร์ตัวแรกที่คุณจะต้องใช้ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย แสงแดด UVA UVB รังสีสีฟ้าต่างๆนะคะ
อือฮึอือฮึ
ก็จะทำให้เกิดฝ้ากระ คือป้องกันยังไงก็ดีกว่าการรักษาแน่นอน
อืม อือฮึ
ตัวนี้นวัตกรรมตัวนี้ค่ะ เป็นนวัตกรรม cream to film นะคะ
อือฮึ
เวลาทาแล้วพี่หนุ่มแหม่มคิดดูนะเนี่ยเห็นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวพอเวลาซึมเนี่ยมันจะซึมเข้าง่ายมาก
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฟิล์มเคลือบผิวอีกหนึ่งชั้น
อืม
ตัวนี้สกัดจากโปรตีนข้าวโพดใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะแต่งหน้า หรือก่อนที่เราจะไปเจออะไรข้างนอกเนาะมลภาวะใดๆข้างนอกมาเป็นแสงเป็นขี้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆและแน่นอนมาในรายการโต๊ะหนูแหม่มวันนี้ไม่ใช่แค่เอาของดีๆมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นราคาและโปรโมชั่นต้องดีเช่นเดียวกันวันนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากได้อันนี้สำหรับล้างทำความสะอาด
ทำความสะอาดผิว
ใบหน้าและอันนี้คือกันแดดวันนี้คุณมดจัดอะไรให้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีโปรแรกก็จะเป็นสำหรับแฟนๆหนูแหม่ม
โอ
tone up ผิว 1ขั้น
้
tone up ผิวนะคะขาวอยู่แล้วก็ tone up ขอเข้าโปรโมชั่นเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะพลาดโปรโมชั่นนะคะ
โห อ่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะ
ตัวนี้คือโปร Double C สะอาดคูณ 2 นะคะ ด้วยปกติเนี่ยราคาของตัว balm นะคะ 1,250 บาท แล้วก็ราคาของโฟม 1,050 บาท วันนี้เราไม่ได้ขายแบบนั้นแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราพิเศษสุดๆสำหรับรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะ 1,250 บาทสำหรับ Cfoam สำหรับ Cbalm นะคะ Cbalm ชื่อเต็มก็คือ Cbalm Moisturizing Milky Balm Cleanser นะคะ
อืม
ได้ไปเลยตัว Cfoam อีกหนึ่งตัวด้วยนะคะ ตัว Cfoam ก็คือตัว
อือฮึ
Cfoam Smoothing foam cleanser นะคะ
อือฮึ
1,250 บาท ได้ทั้ง balm ได้ทั้งโฟมเลย
นั่นเลยที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี้นะคุณผู้ชมค่ะ
นะคะ
1,250 บาทเท่านั้นค่ะส่วนอีกอันนึงค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือนวัตกรรม cream to film นะคะ กันแดดซีเบล่านะคะ กันแดดกันน้ำคุมมันกันเยิ้ม ไม่วอกไม่ลอยอย่างแน่นอนนะคะ tone up ผิว 1 step ด้วยนะคะ
อือฮึ
ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ 490 บาท ถ้าเกิดว่าซื้อวันนี้นะคะ 440 บาท ที่สำคัญเนี่ย ถ้า 3 หลอด ราคาจาก 1,470 บาท เหลือเพียง 3 หลอดนะคะ 990 บาทค่ะ เท่ากับตกอยู่ที่ 330 บาทต่อ 1หลอดเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมอยากได้อะไร คุณผู้ชมโทรมาก่อนเลยมาสอบถามก่อนเลยได้ที่หมายเลข
2 ช่องทางนะคะ ถ้าเกิดจดเลยนะคะ 02 016 0000 นะคะ ซ้ำอีกทีหนึ่ง02 016 0000 นะคะ อีกช่องทางหนึ่งช่องทางสำคัญ add ไลน์นะคะ Line @thaithonmall นะคะ add ไลน์ Thaithonmall ถ้าเกิดใครต้องการตัว e-tax payment นะคะ วันนี้ add ไลน์ Thaithonmall เพราะว่าถ้าเกิดโทรไปเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นในการต้องจดเดี๋ยวพลาดนะคะ ให้ add ไลน์ไปที่ Thaithonmall ค่ะ ก็สามารถ request tax
ห รือคุณผู้ชมสามารถง่ายๆ แคปหน้าจอสแกน QR code หน้าจอตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวนวมขออนุญาตเพิ่มอีก1นาทีให้ เพราะว่าเมื่อกี้พูดโปรไปแค่รอบเดียว คุณผู้ชมจดไม่ทัน คุณมดขาบอกโปรอีกหนึ่งครั้งค่ะ ใครอยากได้ฝั่งนี้นะคะ ได้อะไรบ้าง
อันนี้เรียก Cbalm นะคะ ตัว Cbalm เนี่ย 50 กรัมนะคะ ทันที 1,250 บาท ได้ตัว Cfoam 150 ml ไปอีก 1 ขวดในราคา 1,250 บาทค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโปรกันแดดซีเบล่าท้าแดดนะคะซีเบล่า1หลอด ราคาปกติ 490 เหลือเพียง 440 บาท หากซื้อ 3 หลอดนะคะ ก็จะราคาเพียง 990 บาท จากมูลค่าเต็ม 1,470 บาท ตัวนี้คุ้มมากค่ะ
คุณผู้ชมสามารถยกหูขึ้นมาสั่งซื้อตอนนี้ในราคาที่ขึ้นหน้าจอก็คือหมายเลขอีกรอบนึงเลยค่ะคุณมดขา
จดอีก 1 รอบ 02 016 0000 02 016 0000 และ Line @thaithonmall ค่ะ
คุณผู้ชมสแกน QR code แคปหน้าจอตอนนี้ก็ทัน เอาง่ายๆ คุณผู้ชมค่ะอีก 30 วินาทีขออีก 1 โปรเนาะถ้าหากใครอยากได้ฝั่งนี้คุณผู้ชมค่ะในเรื่องของการทำความสะอาดทั้งหมดมาเป็นชุดแบบนี้ราคาเต็มคุณผู้ชมไม่รู้เท่าไหร่คุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้ตัดอยู่ที่ 1,250 บาทเท่านั้นเอง ส่วนใครอยากได้ครีมกันแดดฝั่งนี้เอาตั้งแต่ 1 หลอดอยากลองก่อนก็ 440 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นแฟนขาประจำกันแล้วไม่เคยได้ราคานี้ 3 หลอด 990 บาทเท่านั้นจากพันกว่าบาทนะคุณผู้ชมขาจ่ายแค่ 990 บาท 02 016 0000 ย้ำนะคะ 02 016 0000 หรือ add ไลน์ก็ได้ @thaithonmall คุณผู้ชมขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ แคปหน้าจอไว้ด่วนๆเลยใครอยากได้โปรไหนติดตามได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณมดค่ะ
ขอบคุณพี่หนูแหม่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดต่อขอซื้อช้อปปิ้งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมแวะช้อปปิ้งกันก่อนเลยเมื่อกี้เรารีบนิดนึงเดี๋ยวคุยกับแขกรับเชิญต่อช่วงหน้าสักครู่ค่ะ